เมื่อมีรายงานพบจุดความร้อนมีรายงานไฟป่าแน่นอนนะคะว่าหนึ่งในกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้หยุดเลยในช่วงสงกรานต์
ครับ
ก็คือเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่านี่แหละนะคะยังคงปฏิบัติงานเข้าไปดับไฟแล้วก็ทำแนวกันไฟกันต่อเนื่องอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็มีเหตุการณ์ไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ปืมดอยปุยที่จังหวัดเชียงรายนะคะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเร่งเข้าไประงับเหตุเพราะว่าจุดที่เกิดไฟลุกไหม้เนี่ยอยู่ใกล้กับเสาส่งสัญญาณด้วยนะคะทางสถานการณ์ไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ปืมพื้นที่ดอยปุยที่ตำบลท่าสายอำเภอเมืองเชียงรายเมื่อคืนนี้ค่ะโหมลุกไหม้อย่างหนักบริเวณภูเขาสูงซึ่งในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ใกล้กับเสาส่งสัญญาณของสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 MCOT ด้วยนะคะจุดดังกล่าวมีทั้งอาคารปฏิบัติการเครื่องส่งสัญญาณแล้วก็สายส่งสัญญาณต่างๆตั้งอยู่เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกันเข้าดับอย่างเร่งด่วนไม่ให้ลามเข้าสู่บริเวณเสาส่งสัญญาณจนกระทั่งสามารถควบคุมเพลิงไม่ให้ลามไปยังทางเสาส่งสัญญาณแต่ว่าเพลิงเนี่ยยังคงลุกลามไปยังพื้นที่อื่นบนดอยปุยทำให้เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำแนวกันไฟกันตลอดทั้งคืนค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะยังมีไฟป่าเกิดขึ้นอีกหลายพื้นที่โดยเฉพาะในป่าน้ำกกที่ตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองเชียงรายดอยกาดผีอุทยานแห่งชาติลำน้ำกกอำเภอแม่สวยป่าบนดอยจระเข้และใกล้น้ำตกห้วยก้างปลาที่ตำบลแม่จันอำเภอแม่จันป่าในเขตอุทยานแห่งชาติลำน้ำกกหมู่บ้านผาตั้งและบ้านห้วยมะเฟืองตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันป่าสงวนแห่งชาติในเขตตำบลท่ากอและตำบลสีถ้อยอำเภอแม่สวยทำให้มีจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตทั่วจังหวัดเนี่ยกว่า 171 จุดค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเองก็ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเข้าดับและทำแนวกันไฟกันอย่างต่อเนื่องหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงของจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ใช้เครื่องบินเกษตรขึ้นบินสนับสนุนการแก้ไขไฟป่าตลอดทั้งวันด้วยค่ะ
ซึ่ง